คือเป็นเด็กเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กอ่ะเคยไปโรงเรียนเช้าสุดไม่รู้นึกเช้าสุดกี่โมง
เออ เช้าสุดก็7 โมงนิด
อันนี้อ่ะ
ๆได้ไปเรียนบ้างเปล่าพี่
ไม่เคยเลย <laughs> ที่ยากๆนี่นึกไม่ออก
ก็มีนะเช้าแบบมืดฟ้ายังไม่สว่างอ่ะเคยไปอ่ะ
โอ้โห ตี 5เลยนะตี 5 6 โมงนะ
แล้วเวลาฟ้ายังไม่สว่างอ่ะคือที่โรงเรียนจะมีเรื่องเล่าไง
อ๋อเออใช่
เด็กคนนี้เดินขึ้นตึกไปแต่เช้าแล้วปรากฏว่าไปถึงปุ๊บผงะ แล้ว หันหลังลงเลยค่ะกลัว ตี 4:30พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมแล้วมันช่างเป็นใจไฟทำไมไม่ซ่อมสักทีล่ะเฮ้ยโรงเรียนนี้นะ เนี่ยค่ะครูต้องฉายไฟฉายเดินนำขึ้นไปก่อนเด็กเดินตามแล้วจังหวะที่ขึ้นไปถึงแล้วอ่ะดูสิคุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
น้องเหมือนกับผงะเหมือนกับอึ้งอะไรบางอย่าง
พังอ่ะ ลงดีกว่า
แทนที่จะเดินตามครูไปอ่ะ
ยังหันไปดูอีกรอบนะให้แน่ใจก่อน
ใช่ ใช่
แน่ใจแล้วล่ะ
แล้วลงมาเลย
เห็นอะไรอ่ะน้อง
เห็นอะไรลูก
นั่นน่ะดิ
เห็นอะไรอ่ะ
นี่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่30ที่ผ่านมาเองดูน้องกลัวมากนะคุณผู้ชม ก็ ครูอ่ะเขานัดเด็กนักเรียน
ครับ
มาแต่งหน้าตอนตี 5
อ๋อถึงว่ามาเช้ามืดเชียว
ใช่ตอนตี 4 กว่าๆครูมาถึงก่อนไงแล้วเจอน้องคนนี้น้องนักเรียนคนนี้น่าจะมาคนแรกของโรงเรียนเลยแหละ
มีงานเหรอ
ไปลูกขึ้นตึกไปกับคุณครูครูก็เดินนำหน้าเปิดไฟจากมือถือเพราะว่าไฟยังไม่มีใครเปิดไง แล้วเด็กเดินตามหลังไปจังหวะนั้นน่ะ ที่เด็กเดินตามหลังครูแล้วค่ะ
เห็นอะไรนี่ฉันเก่งหมดแล้วเห็นอะไร
ครูเขาบอกว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนนะเด็กทำไมทิ้งครู
อืม
พี่ต้องฟังให้จบก่อนสิ
โอ้ยน้ำแข็งเร็วๆพี่อยากจะรู้ว่าน้องเห็นอะไร
เดี๋ยวจะบอก
โอ้
พี่ จังหวะที่ครูตกใจอ่ะ
ครับ
ครูหันหลังกลับมาไม่เจอเด็กแล้ว
โอ้
แล้วครูได้ยินเสียงคนกำลังเดินมาจากบันไดชั้น3คิดว่าเด็กไงก็เลยหนูลูกหนูลูกนี่คุณครูอยู่นี่อ้าวไม่มีใครครูก็ยืนงงอยู่นี่นี่แล้วครูเดินลงมาเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงมาละ
แล้วครูลงมาตั้งสติก่อนไปเจอเด็กนั่งอยู่กับลุงยามหน้าโรงเรียนตอนนั้นน่ะครูก็ยังไม่ถามเรื่องราวเหมือนกันว่าหนูเจออะไรทำไมหนูถึงลงมาแล้วก็ไม่รอครู
เดี๋ยวเด็กยิ่งกลัวอย่างนี้เหรอ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละแต่ครูส่งข้อความไปถามเด็กนะลูกเป็นอะไรลูกถึงเดินลงมาจากอาคารนี่แหละพี่เบิร์ตจะได้รู้แล้วดูสิคะดูข้อความน้องบอกว่าอะไร
จ้าหนูมิ้นเอง
เห็นอะไรอ่ะ
วันนั้นเห็นอะไรไหมหนูเห็นอยู่แต่ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่าอะไรล่ะเห็นอะไรล่ะลูก
น้องเห็นเงาสีดำผ่านหน้าไปแบบเร็วมากค่ะน้องก็เลยกลัว
อุ้ยเหรอ
แล้วก็เลยหันหลังเดินออกจากตึกไปเลย
โอ
ฮะ
ครู้ก็เลยแบบเฮ้ยเหรอ ครูรู้ไหมเพื่อนสนิทของครูอ่ะที่เคยบรรจุพร้อมกันอ่ะเสียชีวิตไปก่อนหน้า
โอ้โฮขนลุกเลย
แล้วตอนที่เพื่อนสนิทครูเสียชีวิตใหม่ๆลุงยามเห็นหลอดไฟในห้องอ่ะคือไฟในห้องมันเปิดเองแล้วพอใกล้เช้าอ่ะก็จะดับไปเองมันไม่เกี่ยวกับระบบออโต้นะที่บอกพอมีแสงสว่างแล้วแบบดับอ่ะไม่ใช่นะ
อืม เออๆใช่
บางทีอ่ะครูบางคนอ่ะจะเห็นเพื่อนครูคนนี้เป็นประจำเลย
เฮ้ย
เห็นหลังแวบๆเห็นยืนอยู่ในห้องเพราะฉะนั้นเลยไม่แน่ใจว่าเงาดำที่น้องเห็น คืออะไรกันแน่
หรือมันอาจจะเป็นจังหวะสาดไฟไปแล้วช่วงที่ไม่มีไฟมันก็มืดวึบไปนิดหนึ่งเปล่า
ก็ไม่รู้อะไปไหมล่ะโรงเรียนเนี้ย
ไม่ดีกว่า
ไม่ต้องโรงเรียนเขาน้ำแข็งโรงเรียนเรา
เราก็รู้แต่เราอุตส่าห์ไม่พูดเธอ
259เธอเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับห้องนี้ไหม
เราเคย
259ชั้น 5
เธออย่าพูดสิ
ขาตัว E อ่ะ
เดี๋ยวจะไปงานโรงเรียนแล้วนะ <laughs> มันต้องมีทุกโรงเรียนโรงเรียนคุณผู้ชมมีป่ะ
อยากให้เล่าเปล่าอยากให้เล่าเปล่าอย่างไรเดี๋ยวเบิร์ดกันน้ำแข็งก็ได้ไลฟ์ Facebook เล่าหลังรายการ